ตอนนี้ขอเน้นย้ำหน่อย วิธีการทำนะครับ กระดาษทำการขอทบทวนหน่อยนะครับ ขั้นตอนแรกของการทำกระดาษทำการก็คือ ให้เราเนี่ย นำข้อมูลจากงบทดลองเนี่ย มาใส่ ลงไปนะครับ ตรงนี้นะมาใส่ลงไปในช่องงบทดลองนะครับ โดยการใส่เนี่ยต้องใส่ ให้เท่ากัน นะ ถ้าโจทย์ของเรานะครับอยู่ด้านเดบิต เวลาเราเอามาใส่ก็เอามาใส่ให้ถูกด้าน เดบิตหรือเครดิตนะครับหรือเครดิตด้านนี้ แต่เวลาเราใส่นะลูกมีเทคนิคหนึ่งก็คือ อย่าพลาด ถ้าเราพลาดบัญชีไหนเป็นบัญชีหนึ่ง มันจะเป็นงบการเงินที่ผิดจะกระทำการมันจะผิดลวนผิดไปหมดเลย ดังนั้นครับ ในโจทย์เนี่ยเขาให้งบทดลองมาเท่าไหร่ ให้เราใส่เท่านั้นนะครับ ให้ครบถ้วน นะ เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาดูในช่องงบกำไรขาดทุนกับงบแสดงฐานะนะครับ ตรงนี้ นะนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่แงนดูตรงนี้แงนดูตรงนี้นะครับนี่นี่นี่แงนดูว่ามันตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นงบกำไรขาดทุนจะแสดงหมวดสี่กับห้าหรือรายได้กับค่าใช้จ่าย ถ้าเป็นงบแสดงฐานะตรงนี้นะครับเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ มันจะเอาข้อมูลนะครับมาจาก สินทรัพย์หนี้สินแล้วก็ทุนก็คือหมวดหนึ่งหมวดสองหมวดสาม แต่พอมาเป็นหมวดสี่กับหมวดห้าเราจะเอามาใส่ตรงนี้ครับนี่เห็นไหมนี่นี่นี่เอามาใส่ตรงรายได้ นะครับ รายได้กับค่าใช้จ่ายนะครับ ตรงนี้นี่เอามาใส่ตรงนี้ เอามาใส่ตรงนี้ นะครับ เราก็กรอกข้อมูลแบบนี้นะครับ จนครบนะครับนี่พอเรากรอกข้อมูลแบบนี้เสร็จปุ๊บให้เรารวมตัวเลขครับ นี่ให้เรารวมตัวเลข พอเรารวมตัวเลขเสร็จแล้วนะครับ อันดับแรกเลยให้เราหาผลต่าง ในงบกำไรขาดทุนครับ หาผลต่างในงบกำไรขาดทุนนะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเนี่ยมาจากค่าใช้จ่าย หกพัน มาจากรายได้นะครับ ให้เอา หกพัน ลบ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ จะได้ผลต่างคือ สี่พันหกร้อยห้าสิบ ทีนี้ สี่พันหกร้อยห้าสิบ คืออะไรนะครับ เราก็ เราก็ต้องหาคำตอบว่ามันเป็นกำไรหรือมันเป็นขาดทุน ไอ้ สี่พันหกร้อยห้าสิบ เนี่ยเป็นกำไรหรือขาดทุน วิธีการดูก็ดูว่ารายได้กับค่าใช้จ่ายอะไรมากกว่ากัน ถ้ารายได้มากกว่า สี่พันหกร้อยห้าสิบ จะเป็นกำไรสุทธิให้เราเขียนคำว่ากำไรสุทธิลงไปนะครับ แต่ถ้า สี่พันหกร้อยห้าสิบ เราดูแล้ว เฮ้ยไม่ใช่ ค่าใช้จ่ายมันมากกว่า ถ้าค่าใช้จ่ายมากกว่า สี่พันหกร้อยห้าสิบ จะกลายเป็นขาดทุนสุทธิ โอเคไหม บางทีเราหาผลต่างถูกแต่เราเขียนตรงนี้ผิดก็ก็คะแนนก็ผิดนะ ถ้าเราหาผลต่างถูกแต่เราไปดันไปเขียนขาดทุนสุทธิข้อนี้ก็คือผิดเลย นะครับเพราะว่า สี่พันหกร้อยห้าสิบ มันเป็นกำไร นะครับ สี่พันหกร้อยห้าสิบ มันเป็นกำไร โอเคไหม อ่ะต่อมาครับงบฐานะการเงินก็ทำเช่นเดียวกันนะครับก็คือให้เราเอาเดบิตลบเครดิตครับ พอเราลบกันแล้วเสร็จปุ้งปังนะครับจะได้ผลต่าง ทีนี้ผลต่างงบกำไรขาดทุนอ่ะเราจะเช็คว่ามันถูกหรือไม่ถูกอ่ะ ให้เราดู มันต้องเป็นผลต่างยอดเดียวกันกับงบกำไรขาดทุนเห็นไหม สี่พันหกร้อยห้าสิบ ตรงนี้ เดบิตเครดิตลบกันก็ต้องได้ สี่พันหกร้อยห้าสิบ ถ้าลบแล้วได้ตัวเลขอื่นแสดงว่าที่ทำมาผิดหมด นะครับ ถ้าเราเอาสองตัวนี้ลบกันแล้วมันได้ ห้าพัน อย่างเงี้ยแสดงว่าเราทำผิดนะลูกไม่ต้องไปหาแล้วว่ามันผิดตรงไหนเพราะว่ามันเกินกว่าเวลาจะเพียงพอแต่ถ้ามีเวลาเราต้องย้อนกลับไปดูลูกเราอาจจะรวมตัวเลขผิดเราอาจจะเอาตัวเลขเขียนมาผิดอะไรอย่างเงี้ยเขียนลงด้านผิดอะไรอย่างเงี้ย นะครับอ่ะเสร็จแล้วเราก็รวมตัวเลขมาขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็จะเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการจัดทำ กระดาษทำการนะครับ อ่าโอเคนะครับอ่ะนี่ก็เป็นกระดาษทำการ ทั้งหน้าเลยนะลองไปดูลูกลองไปดูสำหรับ